หนุ่มหล่อข้างกายเบลล่าค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้คือใครมาติดตามกันค่ะ กลับมาโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งเบลล่ารานีนะคะโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานค่ะ กับล่าสุดนี้หลายคนติดตามมอง เพราะว่าพบเจอกับแฟนคลับชาวลาว ดีกรีเป็นถึงนักธุรกิจเศรษฐีชาวลาว รู้จักกับดาราไทยหลายคนค่ะ มีแฟนคลับหลายคน เห็นว่าสองคนนี้เนี่ยไปยืนคู่กันด้วย ฮือฮาและก็คอมเมนต์จิ้นกันเป็นแถวต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่มีคนเห็นภาพเนี้ยเคมีเข้ากันมากๆเลยแล้วค่ะ จะเป็นอย่างไรลองมาติดตามรับชมกันค่ะ